ให้เกิด วิญญาณ วิญญาณเป็นเหตุให้เกิดนามรูปเนี่ย กลับไปกลับมาในปฏิจจสมุปบาท อิทัปปัจจยตา อาจารย์บุญสนมาดึก สังขารบ่ค่อยดีปานใด รูปเป็นพยาธิ เป็นทุกข์เนี่ย เวทนาเป็นทุกข์ สัญญาเป็นทุกข์ สังขาราเป็นทุกข์ อะไรวะ ให้พระอานนท์ไปบอกพระคิริมานนทสูตรหน่อย ว่าขันธ์ห้าเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ขันธ์ห้าเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ดูรูปนะ วิธีแก้ ไม่ให้เราป่วย ให้พิจารณาขันธ์ห้า รูปังอนิจจัง นะ รูปเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ตัวไหนล่ะเป็นคนรู้ทุกข์ เราก็ต้องหาตัวดูทุกข์ หาตัวดูทุกข์ก็แยกรูปออกจากนามได้ รูปก็ไม่ใช่ของเรา ผู้ดูรูปก็ไม่ใช่ของเรา ไม่ใช่ตัวตนของเรา ไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่น ปล่อยมันไว้นั่นแหละ ปล่อยมันสนุกสนาน อยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างนั้นแหละ ดูมันเป็นคนสังเกต เป็นคนสังเกต อย่าไปมีอารมณ์ร่วมกับมัน ในรูปก็ดี ในเวทนาเสวยอารมณ์สุขทุกข์อุเบกขาก็ดี เห็นมันเกิดดับดูไปนะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัมมวินโย จะ ชาวิริยัมปิติปัสสัทธิ องค์แห่งการตรัสรู้ธรรมเจ็ดประการ เวลาผู้ใดป่วยนี่ เพิ่นสินิมนต์หลวงพ่อไปสวดโพชฌงค์ โคสติสังขาโต ให้เธอมีสติ สติก็คือความระลึกได้ เวลาเธอเจ็บปวด เธอก็รู้ว่าเจ็บปวดนะ รูปขันธ์หนึ่ง ผู้เสวยอารมณ์เวทนาหนึ่งเจ็บปวดที่ร่างกาย ผู้ดูคือสติ สติไม่เจ็บปวดนะ แยกให้ออก อย่าให้มันไปติดกัน ดูไปดูไปมันก็หายไปเลย แต่คือหลวงพ่อป่วยตั้งสมัยหนึ่ง มามื้อนี้พอป่วยเสียงยังตลอดที่เที่ยงคืนเลย เทศน์ตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงปัจจุบันนี้เนาะ พอไปดู ไปเดินอริยสัจ มึงป่วยก็ตามหัวมึงแล้วเนี่ย มึงทุกข์ก็ตามหัวมึง กูบ่ทุกข์กับมึง <laughs> เนี่ย มันจะเป็นแบบนั้นนะ พิจารณาใกล้แล้วแหละ แป๊บเดียว เข้าห้องน้ำ ปรับสภาพธาตุขันธ์ มันสู้กันล่ะตอนนี้ ระหว่างความง่วงเหงาหาวนอนเนาะ คิดถึงที่นอนหรือไม่มันล่ะ ยาย วิธีถนอมกำลังจิตนี่ต้องบอกกับหมู่หน่อยๆ อย่างยายศิลป์เนี่ย เราบอกกับหมู่มาตั้งแต่วันที่ 27 จนเท่าเดี๋ยวนี้ จักหน่อยก็ล้มเลย ใช่ไหมล่ะ เพราะว่าบ่ถนอมพลังงานจิต ถ้าพูดมาก ปฏิบัติธรรมมันเหนื่อยเด้ ล้มทั้งยืนเลยเด้ มันหลายวันต้องสั่งกำลังได้ไหม ถนอมกำลังไว้ สำหรับวันนี้เนี่ย ยายไหมก็จะล้มแล้วเนาะ เรา